อันนี้ชื่อชุดว่า IMDC
เอาใหม่เอาใหม่
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง GTry2 ค่ะ วันนี้นะคะเรามีของเล่นใหม่มาแนะนำค่ะ นี่เลย นี่ค่ะ เป็นชุดนะคะ สว่าน 20 โวลต์จาก iMax นะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ เขาจะให้มาเป็นกล่องเซตแบบนี้เลยค่ะ รุ่นนี้นะเขาชื่อว่า IMCD 20GT2 นะคะ ไอตัว 2 ข้างหลังเนี่ย เนื่องจากว่าเขาจะมีแบตในชุดมาให้ทั้งหมด 2 ก้อนนะคะสำหรับวันนี้นะ เดี๋ยวจะมาใช้เจ้าตัวนี้กันนะคะทำของ DIY กัน เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าใช้อะไรบ้าง แต่ว่าก่อนอื่นเรามาดูในกล่องกันเลยค่ะว่ามีอะไรบ้างนะ นี่ค่ะ หน้าตาข้างในนะคะ จะเป็นแบบนี้ค่ะ เขาจะมีแท่นชาร์จมาให้นะคะ 1 อันเลย แล้วก็ในเซตนะคะจะมีข้อต่องอ มีหัวไขควงนะคะ แล้วก็อันนี้ค่ะจะเป็นดอกเจาะ ดอกเจาะตัวนี้นะคะ มีมาทั้งแบบเจาะไม้แล้วก็ดอกเจาะปูนมาให้ด้วยค่ะสำหรับแบตเตอรี่นะคะ เขาจะมีทั้งหมด 2 ก้อน เดี๋ยวว่าอีกก้อนนึง <laughs> เราลืมอยู่ในบ้านนะคะ เดี๋ยวเราเอามาวางให้ดูอีกทีหนึ่งนะ นี่ค่ะเรามาดูที่ตัวสว่านกันเลยดีกว่า นี่ค่ะสำหรับสว่านอันนี้นะคะนี่ค่ะ จะเป็น 20 โวลต์สำหรับแบตเตอรี่นะคะ จะเป็นแบบ ตัว 2 แอมป์นะคะ ความจุ 2 แอมป์อันนี้นะจะเป็นระบบทั้งหมด 3 ระบบนะคะ ก็คือระบบไขควง งานเจาะนะคะ แล้วก็เป็นสว่านกระแทกในตัวค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็ตัวแบตเตอรี่นะคะ เขาจะมีสถานะบอกด้วยนะคะ นี่กดเนี่ยนี่ค่ะ กดตัวนี้แล้วก็จะบอกนะคะว่าแบตเนี่ยเหลือเท่าไหร่นะคะ สามารถเช็คได้จากตรงนี้เลย แล้วก็ความพิเศษอย่างนึงก็คือนี่มีไฟส่องสว่างนะคะ อันนี้นะคะมันจะมาจากข้างล่างนะคะส่องขึ้นไปเนี่ยจะทำไม่ให้เกิดแบบเงาบังนะ เวลาเราใช้เจาะค่ะ แล้วก็ระบบล็อกนะคะ นี่มี safety นะคะ ตรงกลางไม่ได้ล็อก แล้วก็เอาคลายแล้วก็เจาะนะคะ จะเป็นแบบนี้นี่สีส้มน่ารักมากเลยนะคะ ส้มเทานี่เราแต่งวันนี้นะคะ มองไม่เห็นเดี๋ยวก้มให้ดูนี่ใส่หมวกสีส้มผมสีเทาอะเฮ้เข้ากันสว่างเลย <laughs> มาค่ะเดี๋ยวเราไปลองใช้เจ้านี่กันดีกว่าค่ะไปเลย
มาค่ะเรามาทำกันเลย เริ่มที่วัดนะคะ แล้วก็ตีตารางแบบช่องหมากรุกเลยค่ะ ขนาดความกว้างเนี่ยก็ให้ดูนะคะว่าไม้เสียบของเราเนี่ยขนาดใหญ่แค่ไหนก็ตีระยะห่างให้มันพอดีพอดีค่ะ เสร็จแล้วก็ไปเจาะกันเลย
มันยากจัง
เจาะเสร็จแล้วค่ะก็เอาไม้นะคะมาติดที่ข้างหลังค่ะ อันนี้นะเราติดทั้งครบ4มุมเลย ที่ติดเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้มีระยะห่างระหว่างตัวแผ่นกระดานกับผนังด้านหลังนะคะ เพราะว่าเราเนี่ยจะได้เอาไม้มาเสียบได้ ตัวรูปแบบชั้นเนี่ยไม่ต้องทำแบบเราก็ได้นะคะ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจคนใช้เลย อยากจะไว้ตรงไหนมุมไหนนะได้หมดเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่สนใจนะ อยากจะได้สว่านไร้สายตัวนี้ไปก็เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์การซื้อไว้ให้ที่ description ด้านล่างนะคะ ไปกดดูได้เลย หรือว่าใครอยากจะไปดูเครื่องมืออื่นๆของเขาก็ได้ค่ะ ตามสโลแกนเลยค่ะ เครื่องมือช่างไร้สายประสิทธิภาพสูงต้อง iMax นะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้า บ๊ายบายนะคะ